เปิดดูสิ มีอะไรบ้างนะโอ้เยอะมากเลย โอ้อันนี้ทอง chocolate แน่เลยข้างในต้องเป็น chocolate แน่ๆเลย ต่อไปอันสุดท้ายนะคะน้องๆนี่เลยทองคำแท่ง เราจะรวยกันแล้วนะคะรวยไหม รวย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอุ้ยทองคำแท่งนี่รวยนะเนี่ยโอ้ยสองอันเลยเนี่ยทองคำแท่งสองอันเลย
โอ้ยจะเอามาตามเอามาไหม
เอาให้น้องนิกกี้อันนึงทองคำแท่งเอาไป อะไรของแม่อันนึงโอ้ยรวยมากเลยเนี่ยโอ้ลองกัดเหรอลองกัดว่ามันแข็งจริงป่ะ โอ้ยทองจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเราต้องแกะดูซิใช่ทองจริงเปล่า นี่ออกมาแล้วจากกล่องนะ ออกมาแล้วจากกล่องนะ นี่แม่แกะทองออกมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาแกะดูดิว่าใช่ทองจริงหรือเปล่า
ที่อะไร
อ้า
ให้ละดูให้ละดู
ไม่ใช่ทองจริง ไม่ใช่ทองจริงนะน้องๆมันคือ ช็อกโกแลต กินปะ
กิน
ให้น้องนิกกี้กินดูสิ นี่เดี๋ยวแม่แกะอีกอันนึงมีสองอัน นี่นะคะว้าวช็อกโกแลตนะคะ อ๋อ ไหนชวนกิน อร่อยอร่อย เมื่อกี้ให้ไดโนเสาร์กินด้วยเหรอ ให้ไดโนเสาร์กินให้ลูกมันกิน งาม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 
มันไม่กิน
มันกินไหม มันกินปะ มันไม่กินเราก็กินไง อ่ะ น้องๆกินไหม แม่กินหมดอ่ะ น้องนิกกี้เอาช็อกโกแลตใส่หลังแม่ไดโนเสาร์ เอา เราก็กินหมดแล้วนะคะน้องๆขนมรีวิวหมดแล้วเดี๋ยวน้องนิกกี้ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วเราจะไปกันแล้ว bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วครับ มาเร็ว bye bye นะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
NickyNan Channel